只此今生就这样已足够。
ท่านพี่
อืม เจ้ากลัวน้ำไม่ใช่เหรอ
ไม่กลัวแล้ว
หัวหมานเอ๋อ หัวหมานเอ๋อ
ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านพี่
เป็นพี่น้องกันนี่นะ
บังเอิญเช่นนี้เชียว
เป็นท่านอ๋องน้อยจริงด้วย เขากลัวน้ำไม่ใช่เหรอ
ท่านพี่
เออ ผู้อาวุโส ช่วยส่งเข้าไปหน่อยสิ
เฮ้ย
อ๋อ
คิดไม่ถึงว่าสองแขนเสื้ออสรพิษเขียวของข้าจะกลายเป็นพาหนะไปซะแล้ว
คิดเงินเลยสิ
อืม
เช่าวัวเช่าม้าก็ต้องคิดเงิน ท่านอย่าเสียเปรียบเขานะ
โอ้นางหนูนี่
ท่านพี่ ท่านพี่
อืม เจ้ากลัวน้ำไม่ใช่เหรอ
ไม่กลัวแล้ว
บนเขาน่ะมีผลซานจาสุกบ้างแล้วตั้งแต่วันนั้นเจ้าเด็กนี่ก็รอท่านอยู่ที่ริมน้ำทุกวันรอไปรอมาเขาก็ไม่กลัวน้ำซะแล้วล่ะ
อืมสุดยอดจริงๆเนี่ย
ท่านพี่ดูสิ มีปลาด้วย
เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามกินอาหารเจก็พอแล้วอย่าให้อาจารย์เจ้าลำบากใจเลย
ไม่เป็นไร ท่านอาจารย์พจน์เท่าไม่ลำบากใจหรอก เขาทำน้ำแกงปลาเป็น ท่านพี่กินปลาเถอะ
เฮ้อ เจ้าจะไปกินกับข้าวเจทุกวันมันก็ไม่ใช่เรื่องขึ้นเขาหลงหูไปแล้วอย่าพูดเรื่องปลาล่ะ
วางใจเธอไม่มีใครพูดถึงปลาหรอก
<laughs> เออวางปลาลงเถอะ
เจ้าซีถวนสีมหาเทพาจารย์แห่งเขาหลงหูข้าได้ยินว่าเจ้าซีถวนรับบุตรชายของสีเซียวเป็นศิษย์ สวีเฟิ่งเหนียน
อ่ะ ต้องรอพวกเขาอีกหรือไม่
พวกเราไปกันก่อนเลยพวกเขาจะตามไปเอง
ได้เลย
ลูกสาวของท่านไปรู้จักเปยเหลียงซื่อจือได้ยังไง
ข้าก็ไม่รู้
ไปเถอะ